วันนี้อีกร้านหนึ่งที่เราจะมาชิมกันเป็นร้านธรรมดานะครับ local อยู่ริมถนนเลยตรงนี้ที่เราอยู่คือธนาคารกสิกรไทยเยื้องๆพาราไดซ์นะครับ อยู่ถนนศรีนครินทร์ก่อนถึงพาราไดซ์ซ้ายมือถ้ามาจากทางบางนานะร้านป้าเป็นร้านเล็กๆแต่กินมานานน่าจะคิดฟรีด้านนี้หมูสับเด็ดมากอันนี้ได้มาเป็นเกี๊ยมอี๋มีใส่แค่หมูสับกับลูกชิ้นมีเกาเหลาเลือดหมูมีอะไรหลายอย่างดูว่าเป็นยังไง หวานหวานกระดูกหมู เพราะว่าเขามีเล้งขายด้วย ที่นะ เหมือนกินที่บ้านตอนเด็กๆคุณแม่ทำอะหมูสับแบบ ไม่ได้เด้งมาก แต่ก็ไม่ปรุงอะไรเลยเขา หมักแล้วก็ ทำให้มันนุ่มเนี่ย ดี นี่เป็นเส้น คือดีพอ มันซุปดี ทุกอย่างดีหมดหมูสับดีต้องผสมกันนิดนึงนะ ไปครับ ดีจริงๆ เดี๋ยวกินก่อน เรียบร้อยนะครับ อร่อยจริงๆนี่ดูบรรยากาศตรงนี้คือที่อยู่ ร้านนะก็อยู่ตรงขวา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครั้งหน้าเราไปกินที่ไหน โอเคบาย